โอเคเดี๋ยวตามเลยกันดีกว่าครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเบื้องหลังนะครับการทำงานของเรากันบ้างนะครับจากหลายๆคลิปที่เรามาทำเทคนิคต่างๆแล้วผมมีโจทย์เป็นคอนเทนต์ตัวหนึ่งนะครับของ Huawei ที่อารมณ์ของการ present Notebook ว่ามันอยู่กับช่วงเวลาของเรามาตลอดตั้งแต่สมัยเรียนจนมาถึงสมัยอยู่มหาลัยจนมาถึงวัยทำงานล้วนแล้วแต่ใช้ Notebook แบรนด์ Huawei ที่เป็นเพื่อนเรามาตลอดทางก็จะมี brief มาจากลูกค้านะครับผมต้นเราก็จะมาอยู่กันในสตูดิโอที่เป็นเหมือนจำลองของออฟฟิศนะครับผมแล้วก็ใช้มุมต่างๆในการที่จะหา detail ในการเล่าเรื่องนะครับ อันนี้มันเป็นงานคอนเทนต์เราจะไม่ได้มีการ block shot กันก่อนไม่อะไรแล้วก็คือมาบล็อกหน้างานเลยมาดูสถานการณ์จริงแสงจริงแล้วน้องเมจิที่เป็นแบบของเราวันนี้นะครับเดี๋ยวทักทายด้วยเดี๋ยววันนี้อุปกรณ์ที่เราใช้ก็จะมีกล้อง FX6 เลนส์50 f 1.2 นะครับผมแล้วก็ rig เอาไว้นะครับกับอุปกรณ์ setup เดี๋ยวเราจะเริ่ม story อย่างนี้นางแบบเขาเรียกว่าลุ้นผล admission เข้ามาสู่วัยมหาลัย 3 2 action ครับ โอเคลุ้นตื่นเต้นไปก่อนขอเป็น action ตื่นเต้นไปก่อน
เย้ สอบติดแล้ว เย้ สอบติดแล้ว
วัยมหาลัยก็จะเป็นมีกลุ่มเพื่อนมีตัวแสดงนิดน้อยหน่อยๆอะไรเงี้ยก็ใช้คอมโน้ตบุ๊ก Huawei นะ
4 3 2เลยครับ
หันคอมมาอย่างเมื่อกี้อีกทีนึงค่ะ
หันคอมเข้ามาหาเพลงเหมือนแบบที่เคยทำ เข้ามาปรึกษา
ช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่เริ่มจะเข้า product tie-in แล้ว
4 3 2ส่งมือถือให้8 4 3 2มารับโทรศัพท์
อ้าวแล้วเดี๋ยวปิดปุ๊บ แล้วเดี๋ยวเดินไปอย่างนี้แล้วพี่จะหมุนอ้อมตามหลังมาอย่างนี้แล้วเดี๋ยวก็ transition เข้าไป ที่ชุดออฟฟิศ
3ปิดหน้าจอลงมาเลย
เดี๋ยวซีนนี้เราจะ match cut เนาะ ก็เป็นตอนที่เดิน ไปแล้วเราก็ action เดินแบบเดิมปุ๊บไปโผล่ในออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดินแล้วก็ถือคอมพิวเตอร์เหมือนเดิมอ่ะเรามาดูช็อตก่อนก็ได้ครับ
5 4 3 2ไปเลยครับ
แล้วพอมาเป็นมหาลัยปุ๊บก้าวมาถึงวัยออฟฟิศทำงานก็ยังใช้คอมอยู่
โอเคเดี๋ยวโทรศัพท์มานะ5 4 3โทรศัพท์มา
เดี๋ยวดูให้ค่ะ
เพื่อนสมัยมหาลัยไม่ใช่เหรอ ทำงานด้วยกันเหรอ
เอ้าทำงานด้วยกันไงเรียนด้วยกันทำงานด้วยกัน
โอเคเดี๋ยวพี่ขออีก take หนึ่งวันหน้าไปเอาคอมย้ายกลับไป คอมเรามีประหยัด คุณเมย์เหมือนดุ ไม่กินข้าวเหรอครับ หัวหน้าเชิญก่อนเลยค่ะ ประมาณนั้น
3 2ไปครับ
คุณเมย์ พักเที่ยงแล้วยังไม่กินข้าวอีกเหรอครับเนี่ย
ยังค่ะเชิญหัวหน้าทานก่อนเลยค่ะ
ตาเดินออกมานำมาก่อนเลยแล้วก็เพลงเริ่มเดินออกมา เฮ้ยแบบมาตบโต๊ะสองทีปักปากนี่ก็เดินมากินข้าวแก เดี๋ยวเรามาหามุมกว้างเก็บเพื่อนๆเดินออกมากันดีกว่า3 2มาครับหัวหน้าออกมา โอเค5 4 3 2มาครับเอ็งมา อยู่ ขออีกเทคนึงครับเพราะตัวเพลงนี้คือแบบบางยาวเลย หมดเต็มเฟรมเลย เออ ไม่ต้องเบียดอ่ะคือแค่พยายามเดินให้มันตรงๆออกไปอ่ะ3 2มาทุกคนออกมา
เมจิกินข้าว
แกกินข้าวกัน
ดูซิว่าหน้าจอเอียงเปล่าเพชรบุรี แต่ว่าเราจะเอาวิดีโอไปแปะเอาที่หลังก็เดี๋ยวจะขึ้นเป็นอะไรจิปาถะไปก่อนยิ้มเหมือนมีความสุขชิวๆไป4 3ไป
อ้าวบอสกลับมาพอดีเลยค่ะ งานที่สั่งไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
โอเค เดี๋ยวตอนนี้นะฮะเราจะให้แบบไปอัดเสียงเพราะว่าลักษณะของวิดีโอเราจะมีเหมือนเสียงแบบความนึกคิดของน้องอะไรเงี้ยเข้ามานิดนึงนะครับยังไงขอขอบคุณ Huawei D Series ด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปดูวิดีโอ final กันเลยดีกว่าแล้วเจอกันครับผม
ชีวิตวัยรุ่น มันไม่ได้ใช้กันง่ายๆเลยนะคะ เป้าหมายที่เราเพิ่งทำสำเร็จ จริงๆแล้วอาจจะเพิ่งเป็นจุดเริ่มต้นชีวิตครั้งใหม่ก็ได้ เพื่อนที่รู้ใจสุขบ้าง ทุกข์บ้าง และการมีเพื่อนที่ดีก็ทำให้เราผ่านช่วงเวลาเหล่านั้นมาได้ เพิ่งผ่านมหาลัยไปได้ไม่นาน นี่เข้าสู่วัยทำงานแล้วหรอ
ค่ะเดี๋ยวดูให้ค่ะ
ถึงการทำงานจะยุ่งยากขนาดไหน ก็ยังดีที่มีเพื่อนรู้ใจคอยอยู่เคียงข้างเรา
แกกินข้าวกัน
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
เสมอ
โอเค
เจอกัน
การทำงานที่เข้มข้นและหัวหน้าที่
คุณเมย์ พักเที่ยงแล้วยังไม่กินข้าวอีกเหรอครับเนี่ย
ยังค่ะเชิญหัวหน้าทานก่อนเลยค่ะ
หัวหน้าที่เป็นเหมือนเพื่อนรุ่นพี่ก็ทำให้การทำงานผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
ตามมาครับทุกคนตามมาเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาเที่ยวเพชรบุรีกับ Huawei MateBook D Series ตามมาเลย
อ้าวบอสกลับมาพอดีเลยค่ะ
เออ
งานที่บอสสั่งไว้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เพื่อนที่ดีที่สุดไม่ว่าจะผ่านไปกี่ช่วงเวลาก็ยังอยู่ด้วยกันเสมอ ขอบคุณนะ Huawei MateBook D Series
ได้